Stand up, please.
Good afternoon, teacher.
Good afternoon, student. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
อ่านักเรียนคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการ retouch หรือว่าการตัดต่อภาพ Who are in this there on some phone?
I use I use an application on the mobile phone.
Oh, very good. Application on mobile phone, right? Easy to use.
Teacher, but we can retouch image on the computer.
Of course, we we can retouch photo image in Photoshop. Ah, yes, we are learning today. Today, we will have student in computer image data to picture. นักเรียนใครเคยตัดต่อภาพบนคอมพิวเตอร์หรือว่าแอปพลิเคชันบนมือถือมือถือจำชื่อแอปพลิเคชันได้ไหมแอปอะไร
เดี๋ยว Human can at night listen today.
Instagram.
จำไม่ได้
แอปพลิเคชันบนมือถือนะคะนักเรียนมีอยู่ด้วยกันมากมาย สามารถใช้ได้ตั้งแต่การตัดต่อ photo หรือว่าวิดีโออ่าแต่ทีนี้วันนี้เราจะทำการ retouch ภาพ ซึ่งใช้โปรแกรม Photoshop อ่าทีนี้ครูจะเริ่มทำตัวอย่างให้นักเรียนดู โดยการใช้ข้อมูลหรือว่า Data ส่วนที่เป็นรูปภาพอยู่สองรูปภาพครูเริ่มเปิดโปรแกรมโดยเข้าไปที่เมนูไฟล์แล้วก็โปรแกรม Photoshop นักเรียนสามารถเปิดตามครูไปได้นะคะ เริ่มต้นเรามาลองดูทรัพยากรกันก่อน วันนี้สองภาพหรือว่า two photo ผู้ชายคนนี้จะเข้าไปอยู่ในน้ำตกทั้งทั้งที่ไม่ได้ไปเที่ยวอ่านักเรียนคงเคยอยากจะประมาณว่า นิดนึงทำแอปไม่ได้ไปหรอก แต่ว่าตัดแต่งซะเหมือนว่าไป เคยเห็นไหมคะบน Facebook อ่าบน Facebook มีประมาณว่าไปเที่ยวมาแต่เปล่าไม่ได้ไปเนียนไหมเนียนเพราะแอปมีให้เลือกมากมาย แต่วันนี้เรามาลองในโปรแกรม Photoshop กัน เริ่มต้นเปิดโปรแกรม วิธีใช้นำภาพเข้ามาใช้เข้าไปที่เมนูไฟล์ แล้วเลือกคำว่า Open ไฟล์ Open เราจะเปิดรูปภาพ ภาพแรกเป็นภาพน้ำตกนะคะนักเรียนภาพแรกเป็นภาพน้ำตก ภาพนี้ เราจะเอาผู้ชายคนนี้มานั่ง นั่งยองๆอยู่หน้าน้ำตก คงจะเท่น่าดู หลังจากนั้นไฟล์ Open อ่า ไอ้หนุ่มรถไถมาแล้ว เราสามารถขยายภาพโดยการกด Control บวก นักเรียนลองดู Control บวกขยายไหม ได้ภาพมาแล้ว ปรากฏว่าครูไม่ให้ใช้ภาพต้นฉบับ เพราะจากประสบการณ์ที่ครูเคยสอนมาภาพต้นฉบับหลายๆภาพหลายๆเครื่อง ถูกแก้ไข อาจจะผู้ชายคนนี้ตาโบ ผู้ชายคนนี้หูขาด เพราะนักเรียนได้ทำการลบแล้วบันทึกลงเครื่องเรียบร้อย เราจะไม่ใช้ ทีนี้วิธี Copy เราจะ Copy ภาพนักเรียนนะ โดยเข้าโหมด Selection เลือกพื้นที่ที่ต้องการ อ่ะนักเรียนลองตามครูไปเลย เครื่องนักเรียนไฟล์อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ในชื่อว่าการรีทัช ลองดูก่อนรอบแรก ครูจัดการ selection พื้นที่ที่ต้องการ แล้วเข้าไปที่ edit copy หลังจากนั้นจัดการปิดไฟล์ภาพโดยเข้าไปที่เมนูไฟล์ Close ครูปิดแล้ว นักเรียนปิดหรือยัง Close เราจะเริ่มสร้างชิ้นงานใหม่ เข้าไปที่ไฟล์ New นักเรียนจะสังเกต อันนี้คือข้อสังเกตนิดนึงนะคะนักเรียน ในส่วนของการตั้งค่า preset ในทุกๆครั้งที่นักเรียนเรียน ปรากฏว่าเราต้องมาตั้งค่าเท่าไหร่นะ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ อะไรไม่รู้ที่นักเรียนต้องการถูกไหม แต่รอบนี้ไม่ต้องตั้ง สิ่งที่เราก๊อปไปเมื่อกี้ ก๊อปปี้เมื่อกี้นักเรียนนะ ขนาดส่วนสูง Height ค่า resolution ต่างๆ มันคือสิ่งที่ก๊อปเมื่อกี้ เป๊ะ แน่นอนคือ สองร้อยคูณสองร้อยเก้าสิบ หน่วยเป็นพิกเซล อ่า ความละเอียด เจ็ดสิบสอง คลิกเลือกโอเค หลังจากนั้นกดวาง ทุกคนเข้าไปที่เมนู Edit แล้วเพจวางไปเลย รูปมาไหมคะ
มาครับ
อ่า มาแล้วทีนี้เตรียมขยายภาพ Control บวก เตรียมเล็งไว้ เรียนคะหลังจากที่เราก๊อปภาพ ก๊อปปี้ภาพมาแล้ว เราจะทำการ retouch หรือว่าตัดต่อในส่วนที่ไม่ต้องการ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าเราจะเอาผู้ชายคนนี้ เข้าไปนั่งอยู่ที่น้ำตก โอเคไหมคะ นั่งอยู่ที่น้ำตก โดยไม่เกี่ยวกับพื้นข้างหลัง อันนี้นั่งอยู่ที่อะไร
ก้อนหิน
ชายทะเล beach นะทะเลประมาณว่าภูผา นักเรียนเข้าไปที่โหมด เลือกสิ Quick Mode นะ ลองเอาเมาส์แตะๆไปมันขึ้นให้อ่านนะคะนักเรียน ขึ้นว่า Edit Quick Mark Mode อ่า Edit in Standard Quick Mark Mode ก่อนจิ้มมันจะขึ้นว่า Edit in Quick Mark Mode ทุกคนกดหรือยัง
กดแล้วครับ
ถ้ากดแล้วจะเป็นสี
แดง
แดง อ่าโอเค หลังจากนั้นเข้าไปที่ Brush Tool เครื่องมือ brush นะคะนักเรียน Brush Tool เห็นไหมคะเครื่องมือ brush
เห็นครับ
หลังจากนั้นอะไรต่อ เราไปดูขนาดปลายแปรง ค่า Master Dimension คือค่าขนาดของปลายแปรง นักเรียนสามารถที่จะปรับเพิ่มหรือลด Master Dimension นะคะนักเรียน Diameter อ่าโอเค สมมุติว่าได้ขนาดนี้ อย่าให้ใหญ่จนเกินไป ภาพที่ออกมาจะไม่เนียนนักเรียน ให้นักเรียนทำการแต้ม ระบาย ปลายแปรงลงบน ตัวหรือลงบนผิวหน้าผู้ชายคนนี้นะคะ เอาหูไปด้วย โอเคไหมนักเรียนลองทำห้องนี้เก่งอยู่แล้ว นี่คือห้องสี่ทับหนึ่งค่อยๆนะคะนักเรียน step by step ค่อยๆทำไปทำไปเรื่อยๆ mark ไปเรื่อยๆ นิดนึงคือส่วนที่สมมุติว่ามือเราพลั้งแวบมือเราพลั้งแวบลงไปอย่างนี้ทำยังไง ก็เอามาด้วยไม่ใช่ เราสามารถที่จะกดลบโดยเข้าไปที่เมนู Eraser Tool เมนู Eraser Tool แล้วเลือกปรับปลายแปรงนิดนึง กดลบส่วนที่เกิน สังเกตปลายแปรงหรือว่าบัสจะเป็นขอบฟุ้งนะขอบฟุ้ง เราใช้ขอบฟุ้งภาพจะให้ความเนียนกว่า ทาไปทั้งตัวนักเรียนทาไปทั้งตัว การรีทัชตัดต่อ จะมีขั้นตอนใน Photoshop นักเรียนที่มากหลายวิธี แต่นี่ถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่ครูคิดว่ามันง่าย ลองดูนะ ใครทำเกินไปก็กด เข้าไปที่ Eraser Tool เดี๋ยวครูจะลองเดินดูที่นักเรียนทำนะคะ บนคอมพิวเตอร์ ทุกคนฝีมือ เยี่ยมยอด ใครทำเสร็จแล้วบ้าง อ่า มีคนเสร็จแล้วด้วย คนที่ยังทำไม่เสร็จ ทำเสร็จแต่ขอความเนียนนิดนึงนะคะ ส่วนที่เกินไปเราใช้ Eraser Tool ค่อยๆ เกลี่ยลบ เกลี่ยจนหูหาย ไม่ใช่แล้ว เกลี่ยไปเกลี่ยมาหูหายไปข้างหนึ่ง ไม่ใช่แล้วนักเรียน จะหล่อยังไงเสียไม่มีหูจบข่าว อันนี้ครูจะไม่ได้ทำทั้งตัวนะคะ นักเรียนครูทำแค่ตรงส่วนนี้ อ่ะ ลองแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็หมายความว่า สมมุติ สมมุติว่าครู จัดการ Quick Mask โดยใช้บรัชทั่วตัวแล้ว ในกรณีที่เราจะ ต้องการพื้นที่ที่ทาไป พื้นที่ที่ทาหรือ selection คือพื้นที่ที่ต้องการ โอเคไหม เราจะทำการกดทุกคนมองไปที่เมนู Toolbox และตรงส่วนของ Quick Mask Mode เราจะทำการกด อ่ะ กดซ้ำอีกทีนึง จะเป็นสีเทา เส้น selection จะขึ้นรอบๆ ส่วนที่เราระบายไป แต่ถ้าปรากฏว่า หูหาย ของครูหูหายจริงๆด้วย เรายังไม่ต้องทำอะไร จิ้มไปที่ Quick Mask Mode ใหม่ เพิ่มหู ระบายเอาหูมา อ่ะ หูหายไม่ได้ แล้วลองดูกด Quick Mask Mode หูเริ่มมา โอเคไหม กด Quick Mask Mode แล้ว ทุกคนลองกด Delete กด Delete ที่แป้นคีย์บอร์ด อ้าว ลองดิ กด Quick Mask Mode แล้วลองกด Delete กดแล้วเกิดอะไรขึ้น กดแล้วเกิดอะไรขึ้นนักเรียนตอบ กดแล้วเหลือแต่หัว ครูกดแล้วเหลือแต่หัว อ่า วิธีปลดเส้น selection นักเรียนวิธีปลดเส้น selection อ่ะตอบให้ชื่นใจหน่อยสิเข้าไปที่ เข้าไปที่ปลดเส้น selection ออก Control D มีเพื่อนฝั่งนี้ตอบถูก เข้าไปที่ Control D คือการปลดเส้น selection ที่เราต้องการเลือกพื้นที่ไว้ออก ทีนี้เรามาลองก่อน ลองนี้คือขั้นตอนที่ทดสอบ เราจะนำภาพผู้ชายคนนี้เข้าไปไว้ในน้ำตก ดูซิจะหล่อไหม มาแต่หัว จัดการเปิดหน้าต่าง ทู อ่า จัดการเปิดหน้าต่าง เรียนเปิดเปิดหน้าต่าง ย่อตรงส่วนของ ขอบ ทูบาร์ตรงนี้ จะได้หน้าต่างสองหน้าต่าง โอเคไหม ง่ายๆเลย
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
ดึงภาพ ทุกคนดึงภาพใส่ไปที่น้ำตก
หมดเวลาเรียนคาบที่ห้า
ดึงภาพใส่ไปที่น้ำตก อ่า ได้แล้ว สุดยอด สุดยอดไหม สุดยอดไหม รีทัชแบบนี้ ตัดต่อแบบนี้ไปให้เพื่อนเพื่อนเป็นไง เหวอ นักเรียนโอเคไหม อ่า รีทัชแบบนี้ แถมไม่พอมีการ นักเรียนโหมด Copy โหมด Copy ภาพ ทำยังไงนักเรียนลืมไหม จำได้ไหม กดอะไรที่แป้นคีย์บอร์ด Copy ภาพกดอะไรที่แป้นแป้นแป้นคีย์บอร์ดตอบครูหน่อยเร็ว ฮะ Alternate โอเค เอาลอง ลองซิไอ้หนุ่มนี้จะมีหลายหัวไหม อันนี้คือการทดสอบนักเรียนทดสอบ เดี๋ยวครูสั่งงานนักเรียนนะคะ นักเรียนให้นักเรียนตัดต่อ โดยการนำผู้ชายคนนี้มาทั้งตัว เอาพื้นข้างหลังออกแล้วมาใส่ เท่านั้น คือแค่นี้จริงๆ คือการ retouch แบบ Quick Mark Mode โอเคไหม การตัดต่อภาพ อ่ะทุกคนโพสไฟล์ใหม่ แล้วก็เริ่ม เริ่มทำอย่างจริงจัง ปิดเลยแล้วทำอย่างจริงจัง โพสไปเลย นำไฟล์ภาพหรือว่า photo เมื่อกี้ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปที่นักเรียนสร้างไว้ เครื่องนี้ เครื่องนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าแฮง ภาพนี้น่าจะทำได้เสร็จในเวลารวดเร็ว เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่ามันมีแบบนี้ด้วย นักเรียนแบบนี้ แบบนี้ก็ตัดต่อเหมือนกัน อันนี้ครูแอบใช้ไฟล์ต้นฉบับนิดนึง เพราะเดี๋ยวครูจะไม่เซฟ ดูโหมด Lasso Tool แบบนี้ ดูนะ Lasso Tool มาที่เต็มลบอ่า ลองดู เห็นไหม แบบนี้ก็ได้ สังเกตว่า เส้นนี้พยายามที่จะวิ่งไปขอบภาพ ประมาณว่าต้องเป็น step by step ค่อยๆ ที่ได้เหมือนกัน แต่ณที่นี้ยังไม่เกี่ยว อ่ะ โอเค เอา